แนะนำตัวทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเจริญยศบุรณามวยไทยครับ
หรือว่าองซาน
ครับผม
เก่านะตอนนี้เราซ้อมอยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
บุรณามวยไทยโอ้ยนักมวยค่ายนี้เพียบไปดิ
ครับ
รุ่นเราคราวเดียวกับเราด้วยก็เยอะนะ
ครับ
เราซ้อมมากี่วัน
สี่อาทิตย์ครับ
อ่าเราเป็นมวยประเภทยังไง
ก็ครบเครื่องครับ
วันนี้เจอใครอะ
เจอกับรถถังอีสานครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
แต่เราน่าจะได้ลอยหน่อยนะคิดว่านะเราสูงเท่าไหร่นะ
ครับครับ ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบห้าครับ
แล้วผลงานหลังๆสามไฟต์ของเราเป็นไงบ้าง
ก็ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองมาแล้วล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับ
วันนี้ร้อย
สิบเก้า
ขยับอยากเข้ามานิดนึง
ครับผม
ต้องคุมไหม
ก็ ครับคุมอยู่
สักสี่โลได้ไหม
ครับผม
ประมาณนี้นะ คู่ต่อสู้เห็นไหมเขายังไงแบบไหน
เห็นนะครับ
เรามีอะไรเด็ดบ้างคู่ต่อสู้
ก็มีหมัดครับมวยหมัดครับ
เรางัดอะไรไปสู้กับไอ้ไอ้รถถังวันนี้
ก็ดูกันบนเวทีครับพี่
แล้วแต่จังหวะ
ครับผม
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
จังหวัดตากครับ
อ่ะฝากไว้ขับเชียร์นะครับวันนี้
ฝากพี่น้องชาวบ้านตากครับ เอฟ ซี เย็นนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
โอเคขอบคุณใจโชคดีครับ
สู้ครับ
ตัวทางบ้านครับ
สวัสดีครับผมรถถังอีสานดาบรันสารคามครับ
อ่าวันนี้หรือว่าหลังคาเหล็กอะไรเนี่ย
ครับหลังคาเหล็ก
อ่ะวันนี้ร้อยร้อยสิบเก้า
ครับ
มวยรอบนะ
ครับ
เราชกร้อยสิบเก้ามากี่ไฟต์แล้วละ
ร้อยสิบเก้าเพิ่งไฟเดียวครับ
ไฟไฟต์ที่แล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อวันนี้ก็มาเจอกับเจริญยศเอ้ยมาเจอกับเจริญยศเราเคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ใครยาววะเนี่ย
เขาน่าจะยาวกว่านิดหน่อยครับ
เราก็เสียเปรียบตลอดนะเราซ้อมอยู่ที่ผู้กองรันนะนะ
ครับ
ที่มหาสารคามซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จเลยเอ้า
สามอาทิตย์ครับ
เรานี่ประเภทมวยบู๊
ครับ
ต่อยขาต่อยหมัดแล้วคู่ต่อสู้เห็นกันเขาก็น่าจะคล้ายกันนะ
ครับ
น่าจะสไตล์เดียวกันนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ผมสูงร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ห้าเก้าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเก้าครับ
ปีอายุเรา อายุเราเท่าไหร่ปีนี้
สิบเก้า
สิบเก้าสามไฟต์หลังเป็นไงผลงาน
อ่าแพ้หนึ่งชนะสองครับ
แพ้หนึ่งชนะสองล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้าครับ
ร้อยสิบเก้าไม่มีปัญหาเวทนี้นะคุมไหมได้คุมไหม
ก็นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยคือถือไม่เยอะนะเพราะว่ามันน่าจะใหญ่ขึ้นหน่อยนะนะอ่ะงัดอะไรไปเจอกันวันนี้เจริญยศเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
ทีเด็ดของเรา
เตะขาต่อยหมัดแล้วก็วงในครับ
วงในนะอ่ามั่นใจเป็นคนจากจังหวัด
มั่นใจครับ กาฬสินธุ์ครับ
ควักเป็นข่าวทั่วประเทศเชียร์กันหน่อยวันนี้
ฝากพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ช่วยเชียร์ผมนะครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับอ่ามา